สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ ไปลักอัน หน่อไม้แม่ใหญ่ซี เจ้าของ ตอนนี้สิไปลักของเลาก่อน มันขุด อุ๊ย มันสิบ่แก่คักเนาะ บ่ เอ้ย เอ้ย นี่ท่านฝามาเด้อเจ้าของ ได้กินแท้เจ้ามื้อนี้
แกง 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 แกงจ้า
ก็แหละ เธอเอาไหม ต้องใช้สูน
เอาไปไป นี่เดี๋ยวอันตัวหนึ่งก็ได้ ข้างนอก
หักเลย หักเลย อย่าปากเลย อย่าปาก
ปาก ปากเป็นไง 45 ได้กินแท้ แม่ใหญ่ซี จะเบิ่งนี่
งามมาก
เอาอยู่บ่ตัวนี้ มันคือแก่
บ่ มันอันนั้นให้มันใหญ่ซะ
เนาะ มันได้หน่อยเดียวเนาะ
ว้าว